สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN วันนี้เสนอแกงเหลืองปลากดค่ะ ปลากดนี้เป็นปลากดน้ำจืดค่ะ ซึ่งเป็นปลากดเลี้ยงนี่แหละค่ะ แต่ตัวกำลังเขื่องๆเขาขายโลละร้อยห้าสิบนะ โลละร้อยห้าสิบยายซื้อมาสองตัวก็หนึ่งร้อยบาทเนี่ยค่ะ ให้เขาหั่นเรียบร้อยเลย แต่ยายก็มาบั้งไปนิดนึงค่ะ เราแกงเหลืองนะ ปกติทางปักใต้บ้านยายเวลาแกงเหลืองปลากดเนี่ย จะไม่ใส่ผักอะไรเลยนะ แต่สำหรับยายวันนี้ยายก็อยากจะกินผัก โดยซื้อยอดมะพร้าวมาค่ะ ยอดมะพร้าวหมดนี้ก็ยี่สิบบาท เขาบอกเขาขายโลละแปดสิบ เขาก็ชั่งไปขีดละแปดบาท ก็ได้ยี่สิบบาทเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าไม่เยอะ แต่มีอยู่ร้านหนึ่งเขาขายเป็น เป็นอะไรอะ เป็นท่อนเลยอะค่ะ เขาขายหกสิบบาท ซึ่งบางทีเราซื้อมามันเหลือเยอะนะ เราชั่งน้ำหนักอย่างนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็เราก็จะใส่น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวแท้ๆเลยนะ น้ำมะนาวต้นที่บ้านยาย ยายก็จะเอ่อคั้นไว้แล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ เอาออกมาทีละขวดไว้ใต้ช่องแข็งค่ะ นะ เอ่อ อันนี้ยายตั้ง ตั้งน้ำแกงเหลืองแล้วค่ะ แกงเหลืองของยายวันนี้ยายใช้พริกจินดาสดค่ะ พริกจินดาสดนะ สดๆเลยเราซื้อมาค่ะ นะ แล้วก็ใส่กระเทียม กระเทียมก็สองสามกลีบพอนะ แล้วก็หัวหอมก็สองสามหัวนะ ใส่หัวหอมไปด้วยนะ เอ่อ เพิ่มความหวานให้กับเครื่องแกงเรา สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ เอ่อ ขมิ้นค่ะ ถ้าไม่ใส่ขมิ้นนี่มันจะสีละ มันไม่เหลืองสวยแล้วเราก็ไม่ได้เรียกว่าแกงเหลืองค่ะ นะ เอ่อ ตอนนี้ยายก็ตั้งน้ำเดือดแล้ว แล้วก็ใส่กะปิด้วยนะคะ กะปิยายก็จะใส่ไม่เยอะเกินนะคะ กะปิถ้าเยอะเกินแกงเหลืองนี่มันจะมีกลิ่นค่ะ เราใส่น้ำมะนาวไปก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้มันรัดปลาของเราไม่คาวค่ะ อ่า ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย แกงเหลืองบ้านยายก็จะเป็นแกงเหลืองที่ ที่มีความเปรี้ยวนำค่ะ นะ ตอนนี้เครื่องแกงของเราก็เดือดอยู่นะคะ เดือดอยู่ เนี่ยกลิ่นหอมมะนาวมาเลยค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เดือดอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวยายจะปิดฝาก่อนนะคะ ให้เดือดอีกนิดนึง เดือดพล่านเราจะใส่ปลา พอใส่ปลาเราจะไม่คนเลยนะคะ แกงเหลืองปลากดเนี่ยค่ะ นะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงอ่ะเป็นเสียงฝนตกค่ะเพราะบ้านยายครัวเป็นครัวไทยออกมานะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ ปลากดลงไปเลยค่ะ ใส่ปลากดลงไปเลยสดค่ะสด นี่ค่ะหัวเหวอเราใส่หมดเลยตอนนี้อย่าเพิ่งคนนะคะอย่าเพิ่งคน อย่าเพิ่งคน ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ไปเลยค่ะปิดฝาค่ะปิดฝา นะปิดฝา เพื่อที่จะให้เนื้อปลาสุก นะเราใส่มะนาวไปก่อนเพื่อไม่ให้ปลามันคาวค่ะ เพื่อเพื่อไม่ให้ปลามันคาว นะคะ ส่วนในนี้นะ ไอ้ ยอดมะพร้าวเนี่ยเราอย่าให้เละนะใส่ไปสักพักหนึ่งเราก็ ปิดปิดไฟเลยปิดจบเลยค่ะถ้าเละมันจะไม่อร่อยค่ะ นะคะ จะไม่อร่อย ยายเร่งไฟนิดนึงค่ะ ยายเร่งไฟนิดนึง อ่าเร่งไฟให้มันเดือด เนื้อปลาเนื้อปลากดของเราเนี่ยเป็นเนื้อปลาที่มันเละยากค่ะมันไม่ค่อยเละเท่าไหร่ถ้าเปรียบกับ ปลากระพงที่ตัวไม่ใหญ่เนี่ยมันจะเละง่ายกว่าค่ะ ปลานี้ก็เป็นประเภทเดียวกับพวกปลาดุกนั่นแหละค่ะ นะปลาไม่มีเกล็ดค่ะ นะ อ่าเดี๋ยวยายจะเปิดดูเห็นไหม ปิดอีกหน่อยดีกว่า หอมแล้วค่ะเนี่ยหอม เครื่องแกงเหลือง ปั่นไม่ยากเลยค่ะอย่างที่บอกอะค่ะ ยายจะใส่พริกจินดาสดก็ได้แห้งก็ได้ค่ะ นะ แล้วก็ใส่กระเทียมน้อยกว่าหัวหอมแดงค่ะ แต่วันนี้ยายใช้หอมแขกใส่ลงไป นะกะปิ เกลือยายยังไม่ใส่นะเดี๋ยวยายจะใส่เกลือลงไปในแกงเนี้ยค่ะ แต่ความเค็มในกะปิบางครั้งมันก็เค็มแล้วนะคะ ยายจะใช้ดอกเกลือค่ะ เดี๋ยวยายจะใส่ไปประมาณนี้พอค่ะหนึ่งช้อนชาค่ะ ความเปรี้ยวเดี๋ยวเราชิมอีกทีนึงนะคะ โหตรงท้องมันน่ากินมากๆเลย มีไข่ด้วย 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 เดี๋ยวยายจะลองชิมน้ำมันดูก่อนนะ ว่าความเปรี้ยวได้แล้วหรือยัง ความเปรี้ยวยังยังต้องใส่อีกนิดนึงค่ะ ยายจะใส่อีกหน่อยค่ะ กะไปเลย บางบ้านเขาแกงก็อาจจะใช้น้ำมะขามเปียกนะ แต่บ้านยายจะไม่ค่อยชอบค่ะ น้ำมะขามเปียกนี่เราจะใช้แกงส้มภาคกลางจะดีกว่านะ ถ้าแกงเหลืองเนี่ยใช้น้ำมะนาวนี่ดีที่สุดเลย ดีที่สุดเลย เดี๋ยวรอให้สุกอีกนิดนึงถึงจะใส่ยอดมะพร้าวค่ะ ยายว่ายายจะเติมน้ำอีกนิดนึงดีกว่า เติมน้ำไปอีกหน่อยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราใส่ยอดมะพร้าวแล้วมันก็จะทำให้น้ำน้อยไปหน่อย เอาล่ะ ยายจะใส่ยอดมะพร้าวแล้วนะคะ ใส่ยอดมะพร้าวแล้วค่ะ ยี่สิบบาทยอดมะพร้าว แกงเหลืองภาคปักใต้เนี่ย ถ้าหวานนี้จบกันเลยนะคะ ไม่อร่อยเลยอะค่ะ แต่ก็นั่นอีกนั่นแหละ บางบ้านเขาอาจจะมีเพิ่มความหวานไป ซึ่งยายไม่ชอบ และบ้าน บ้านยายลูกๆก็ไม่ชอบ เดี๋ยวยายจะปิดฝาหน่อย คลิปอาจจะยาวไปนิดนึง แต่ให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบ อันนี้ถ้าเราไม่มีปลากดเราก็จะใช้ปลาดุกทะเล หรือปลาดุกไทยเรานี่แหละค่ะ ก็ได้ หรือปลาช่อนนี่ยิ่งดีใหญ่เลยนะ แต่ปลากดนี่สุดยอดละ ยิ่งเป็นปลากดธรรมชาติ ปลากดคลองนี่ยิ่งดีใหญ่เลย แต่มันไม่มีหรอก หายาก ตามต่างจังหวัดบ้านครูจังหวัดตรังยังพอหาได้หน้าฝนแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวนี้ก็โลก็ร้อยสองร้อยสามร้อยนั่นแหละ ราคาไม่ถูก แต่เอาเถอะของมันหายากแพงนิดแพงหน่อยเราก็ซื้อนะ นี่อีกหน่อยถ้าไม่สุกเลยต้องให้ยอดมะพร้าวสุกหน่อยนะ ไม่เละแต่สุก ถ้าไม่สุกมันจะเหม็นเขียวค่ะ เดี๋ยวยายจะชิมอีกนิดนึง โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ สุดยอดความอร่อยเลย เดี๋ยวไปกินกับลูกๆตอนเย็นนี้ค่ะ มื้อกลางวันยายกินไปครั้งอีกไปรอบนึงก่อนแล้วกัน ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ เอาพามาดูกันนี้ได้แล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวพอเราปิดความร้อนยังทำให้ยอดมะพร้าวสุกนะคะ ยายปิดไฟแล้วนะคะ นี่แกงเหลืองยอดมะพร้าว เดี๋ยวให้ดูยอดมะพร้าว เดี๋ยวดูปลากดชิ้นเล็กๆเนี่ยค่ะ โอ้ สุดยอดเลย มาทานกันค่ะ น้ำขลุกขลิก น้ำไม่เยอะเกินค่ะ ทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ